อ้าวกลนเล็กน้อยครับก็จะมีหงปาก พี่ หนึ่งหนอ โอ้ยแม่นอยู่ สวัสดีครับพี่น้องครับ พอกันมื้อนี้อยู่ในป่าน้ำใหม่ครับโอ้ยฝนบ่ตกคักหลาย น้ำแห้งเบิดครับพี่น้องครับ ไปพาไปรุ่นไปเบิ่งน้ำใหม่น้ำกันนะครับ ว่ามื้อนี้จะมานบ่นะครับ พี่น้องท่านใดที่พึ่งเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ใหม่ๆนะครับ ฝากสักหน่อยนะฝากกดติดตามให้ผมหน่อยเด้อครับเด้อปุ่มสีแดงๆอยู่ข้างล่าง มื้อนี้เอากระสอบมานำเด้อครับเด้อว่าสิเป็นจังได มื้อนี้แดดออก ยุงคือส่งบ่ค่อยมีปานใด เอาไปรุ่นไปเบิ่งน้ำกันครับ เอากอแรกครับพี่น้องครับ กอเดียวกันครับก็เมื่อกี้นี่ อืมแต่ว่านอนนี่นอนใหญ่แห้งครับ ฟับ ได้เลือด ปลานี่บ่ได้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วเด้อครับเด้อ ยังบ่ออกอยู่หน่อไม้ก็ได้ ฝนบ่ตกโดนนะครับ มันเป็นสิพ่อ สิบมื้อแล้วว่าฝนบ่ตก เอานอเดียวพ่อครับก่อน มีหลายนออยู่แต่ว่ามันยังบ่ใหญ่ บุเลยลุยน้ำเลยครับ หยิบบูดบ่ อู้ทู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  ไปได้บ่เนาะ เราจะข้ามไปทางนั้นนะครับ เมื่อน้ำมันบ่เลิกนะก็เลยหาหม่องข้าม ย่าง ย่างข้างๆเอียงๆไปเรื่อยๆ ไปบุอย่างเดียวอ้าวมาได้ครับ ทางนี้มีคนหาไปโอ้ยผมว่ามีคนหาแล้ว อาจจะเป็น โอ้เอากระเบิด น่าจะเป็นหาวังใหม่ๆครับวังเสาร์นี่แหละ มีแต่ห้อยให้เบิ่งตั้งหน้า ไปง่ายมั้งไหมครับ เอาต่อเลยครับง่ายปลาแล้ว ปลานั่นค้นหาหมดแล้วครับ แต่หากับ บ่ได้หลายปานใดดอกครับผมเบิ่งห้อย ห้อยเพิ่นละ หน่อไม้มันเกิดบ่ค่อยหลายครับ นี่ละปลานี่ละปลาที่หามันที่สุด วับ ฟับ เฮ้ยนอนนี่นอนบักใหญ่กว่าเดียวกันครับ อันนี้ผมปาดต่ำนะครับ ปาดสูงๆเนี่ยจักหน่อย นี่มาเบิ่งทางนี้ ข้างกัน ปั๊บ โอ้ยมีจักหนอล่ะสองหนอบ่ หนอหนึ่งหนอหน่อย เอาหนอเดียวครับ โอเคครับเอาหนอเดียว หนอนี่ด้วย เอองามแฮง อ๋อเอาเบิ่งนอนนั่งดินนั่งดีเนาะครับ ครับดินแตกเลย อ่ากลนจักหน่อยครับก็จะมีของปาก โอ้ย ใหญ่แห้ง โอ้โห ปากต่ำแล้วก็ แข็งเกินไป โอ้โหพี่น้องครับ เฮ้ย ใหญ่แห้ง ลุยหน้ามาทางพี่เอ้ย อย่ามืนเด้อ เฮ้ยเชีย มือนี่โทรศัพท์ตกน้ำแท้ๆ เฮ้ยฟ้าฮ้อง วับพุ่นเอ้ยงามแห้งพุ่น จักหน่อครับโอ้ยมีสองหน่ออยู่ข้างในพุ่น ปล่อยมันใหญ่ซะเอาบ่ได้ดอก เฮ้ยวังแดดแดดนั่น ยุงบ่ค่อยหลาย มันนี่ครึ้มแล้วยุงแห้งบัดนี้ เฮ้ย ปากแก่โพด นี่ครับ ถ้าเป็นเสียมนี่ซับนี่หน่อไม้แตกเบิดเลยครับ แต่ผมเลยมักใส่มีดพุ่นนะ สวยงามมาก ก่อนนี่แม่พุ่นพุ่น ย่านแต่บ่ได้ขึ้นเต็มเลยพุ่น เข้ายากครับ มีแต่หน่อใหญ่ หนึ่งหน่อ โอ้ ยับขึ้นนะครับด้วยแข็งโพด อ่าก่อเดียวกันครับ พาด หน่อใหญ่คือกันเอาได้ปะ ไปสิโยนข้ามไปห้วย บัดตกกลางกอหน่อไม้พุ่น กลางเหอะหน่อไม้เลย เพิ่นโยนวิดอยู่พุ่น เห็นแล้วเพิ่นว่ามักง่ายได้ยาก เออ อื้อสุดมืออีกแล้ว ป๊าดหน่อโคตรใหญ่เลย ทางนี้ครับกอเดียวกันนะครับเด้อ พูนข้างใน มีคือกันยังขึ้นบ่สูงดอกเอาอยู่นอนนั่นนอนนี่ก็อยู่สองแสบแท้เนาะ สองแคบเกิน โอ้ต้องไปป่าทางพุ่นนะ เดี๋ยวผมอ้อมทางมากันครับ ปาด พูนนอนหนึ่งครับพุ่น เอานอนใหญ่นี่ก่อน ค่อยอ้อมไปเอานอนนั่น ปาดได้บ่ล่ะ ผมดูทางบ่ถนัดครับ ปาดบ่ถนัดเลยหน่อนี่แต่ว่าก็โอเคครับงาม หน่อนี่หน่อนี่บ่เอาแล้วครับ ให้ใหญ่ซะหน่อใดมันสูงๆขอสั้นๆนี่ผมสิบ่เอาครับแต่ว่ามันบ่มีแนวกินถ้าเอาไป โอ้บ่ถนัดครับ ตีนคิงยากแท้ โอ้ปาดต่ำกว่านี้บ่ได้นะครับ เดี๋ยวนี้ยังปาดบ่ขาดแข็งเกิน โอ้สวยงาม เต็มแล้วทุ่งไผ่ครับ เดี๋ยวจะไปเทไว้ มามุดเข้ามาครับป้าเอ้ย พี่น้องเอ้ยเบิ่ง เบิ่งซอยกัน หน่อบักใหญ่เลย โอ้ <laughs> เกือบโลพุ่นแล้วครับหน่อนี่ หนักเติบ เอ้ยตั้งกล้องมาได้เลย หน่อนี่เป็นยังไง อ๋อเป็นยังไง งามแห้ง นี่ก่อเดียวกันนะครับเด้อก่อเดียวกันก็เมื่อกี้นี่ ก่อนี้มีแต่หน่อยังไง ไผ่ป่านะครับเกิดเองตามธรรมชาติ มีพี่น้องเพิ่นว่าอันไผ่ปลูกบ่ว่าซั่นขอ ขอซื้อต้นมันไปปลูกนะว่าซั่นเพิ่นว่า ไผ่ป่าเด้อครับเด้อ ไปครับบุไปทางพี่ เต็มทุ่งไผ่นี่ก็ พ่อนะครับสองทุ่งไผ่พ่อมื้อหน้าเขาจะมาหาใหม่ ฝนเริ่มสิตกแล้วครับฟ้าครึ้ม เนี่ย เนี่ยได้ยินบ่ครับโอ้ย ขาวจั๊ว อืมเห็นว่าเสียงคือเด็กน้อยไห้นี่ ได้ยินบ่ บ่รู้ว่าเสียงโทรศัพท์จะได้ยินบ่ล่ะ แล้วมือแดดแดดแจ้งๆก็สิไปอีกหม้องหนึ่ง ป๊าดขาว บอกได้เลยว่าขาว เนี่ยได้ยินบ่พี่น้องเอ้ยเสียงคือคนเว้านี่ โอ้ยมันแม่นบ่ อ่าลูกหลานหาอยู่หากินซื่อดอกเด้อ อย่าฮ้องหลาย อื้อได้บ่ล่ะ อีชะปาดโธ่ เห็นบ่ครับ พี่ โคตรหน่อไม้ <laughs> กิโลแน่นอนนอนนี่ โอ้ขนคิงลุกเอ้ยเอ้ยเอ้ย หาอยู่หากินซื่อดอกกูเอ้ย ขออนุญาตเข้าพื้นที่นะครับ จะออกไปแล้วครับย่าน เพราะว่าสิย่างไปต่อทางนั้น บ่ไปแล้วถ่ายฟ้ามันเปิดก่อนนะครับ ไปทางไหม เฮ้ยขนคิงลุกเบิดครับพี่น้องครับ เสียงคือเด็กน้อยไห้นี่ ต้องได้พา กัปตันมาเป็นหมู่แล้ว ยังได้ยินเสียงอยู่ด้วยครับนี่แต่ว่า ฮะ ผมออกมามองทางแล้ว อย่าว่าเด้อกลางเว็นบ่เป็นตาย้าน ลองมาเข้าป่าหน่อไม้ผู้เดียวเบิ่งเด้อครับเด้อผู้ใดบ่ย้าน เข้าผู้เดียวเข้ามาเล็กๆ สิได้รู้ครับมันเป็นจั่งใด โอ้ ขนคีงลุกบ่เซาเลย อืม ผมยังได้ยินเสียงอยู่ตอนนี้ ผมหาสองก่อนนี่ก็ออกแล้ว เสียงคือผู้ใดมาไห้อยู่ในป่านี่ เอียง ตอนนี้ผมได้ยินเสียงหยังผมก็ร้อนไปหมดละ นกบิน นกกระปูดบิน ปูนครับ หน่อบักใหญ่เลยครับ มื้อนี้หมานแฮง คลิปเมื่อวานนี่กว่ามันสิสั่นนะ มันสุดป่าเด้อครับ แล้วผมขวมน้ำบ่ได้ ผมก็เลยอัดได้แค่นั้น นี่ครับ งามๆเลย โอ้ย มีสองหน่อ พี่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  โอ้ย บ่เห็น โอ้ย สามครับ ข้างกัน เอาหน่อนี้ก่อน อืม หาค่ำๆผมก็บ่ได้ย้านเด้พี่น้องเด้ ถ้าบ่ได้ยินเสียงแบบนี้ สี่โมง ห้าโมงนี่ผมก็มาหาได้หน่อไม้ป่านี่ ไปครับ ออกจากป่ากัน เต็มพอดีครับ ถุงไผ่ที่สอง เต็มอีหลีนะครับเด้ สองถุงไผ่ แต่ว่ามื้อนี้ผมเอามอไซค์มาอยู่ ขี่บุเข้ามาโลด บุป่าเข้ามา ของง่าไม้เกือบมันล้ม ไปย่างไปเบิ่งหน่อไม้ที่ผมกองไว้ ข้างในป่าหน่อไม้น่ะมันมืดเด้ครับ อยู่ไสล่ะ กองไว้ไสบุล่ะ โอ้ พุ่น เฮ้ย มาหม่องนี้ยังได้ยินเสียงอะนะ นี่ครับผลงานมื้อนี้ โอ้มีแต่หน่องามๆ โอเค โอเคครับพี่น้องครับ โอ้ยงามแห้งสำหรับมื้อนี้ครับฝากพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนไว้เพียงเท่านี้ครับค่อยพอกันมื้อหน้าครับโอ้ขนคิงลุกฝากกดติดตามให้ผมนำเลยนะครับเด้อเพื่อจะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับสำหรับมื้อนี้ลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ